สำหรับความรักของคนที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ เป็นคำทำนายในระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคม 67 นี้ มาดูกันว่าคนที่เกิดเดือนมีนาคมความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รู้สึกว่าคุณจะ ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ เน้นเป็นเรื่องของการหาเงินทำงาน การเจรจา พูดจาสื่อสารอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูเจาะจงกันดีกว่าเนาะว่าคนโสดที่เกิดเดือนมีนานะคะ จะมีสภาวะความรักแบบไหนบ้าง คนที่เกิด ระหว่าง ช่วงเวลากันยายนถึงธันวาคม 67 นะคะ ขอดูคนโสดที่เกิดเดือนมีนาคมค่ะ ความรักเป็นอย่างไร บางคน เป็นคนโสดบางคนเจอคู่ของตัวเองแล้วนะ แต่ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ มีความหวาดระแวง เพราะอาจจะเป็นเพราะว่า เคยเจ็บช้ำน้ำใจมาก่อน แล้วมันฝังใจในเรื่องความรัก มันทำให้ไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้นะคะ กลัวการแต่งงานด้วยนะ คุณมองว่า อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว <laughs> เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้ชายเก่ง บริหารจัดการชีวิตได้ดี คิดหนักเลยถ้าสมมติว่าถ้าจะมีคู่มา อยู่ด้วยในคิดหนัก เพราะคิดว่าตอนอยู่ปัจจุบันของตัวเองก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ในหลายๆเรื่องเนาะคะ งั้นแสดงว่าคนที่เกิดเดือนมีนาค่ะ ช่วงปลายปีที่จะถึงนี้อาจจะสำหรับคนโสดแล้วอาจจะยังไม่ได้มีในเรื่องของความรักที่ชัดเจนอะไรมากนักเนาะ เพราะมีความสุขกับการอยู่เป็นโสดนะคะ มาดูคนที่แต่งงานแล้วนะ มีคนเป็น แต่งงานแล้วมีแฟนมีคู่นะคะ เป็นอย่างไรบ้างสถานะความสัมพันธ์ บางคนก็ยังคงรักกันดีเหมือนโปรโมชั่นยังไม่หมด หรือไม่ก็เป็นคู่ที่รักกันเป็นปกติอยู่แล้ว แสดงความรักกันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่บางคู่นี่คือคุยกันไม่รู้เรื่องเลย ทัศนคติไม่ค่อยตรงกันนะคะ คิดเห็นไปกันคนละแบบ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึง คนที่รักกันอยู่แล้ว อาจารย์ไม่ได้เปิดเพิ่มให้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดเพิ่มสำหรับคนที่ คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยจะแก้ไขปัญหายังไงนะคะ ให้หมั่นสร้างความรักความสัมพันธ์เติมเต็มความหวานให้กันและกันบ่อยๆ แล้วก็ลดทิฐิมานะค่ะ บางทีเรื่องบางเรื่องอะยอมกันมั่งก็ได้ ยอมคนที่เรารักคนเดียวมันไม่เป็นไรหรอก มันเป็นผลดีซะอีกนะคะ อันไหนที่ไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็ ยอมเขาเถอะ <laughs> แล้วก็ความรักก็จะกลับมาดีขึ้นมาหวานแหววเหมือนเดิมนะคะ ก็แนะนำเนาะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ